วัน อันไหนโปรโมทร้านหน่อยเร็ว โปรโมทร้าน
ร้านนี้เปิดเฉพาะวันที่อยากทำเท่านั้น ขึ้นอยู่กับอารมณ์และร้านนี้ต้องทำประมาณบ่ายๆเที่ยงๆด้วย
อ่ะ ไม่ร้านอยู่ที่ไหน
ร้านอยู่ที่ธาราสาทรนะคะ
ชั้นไหนคะ
ชั้นเก้า
มาใช้บริการได้ไหมคะ
ไม่ได้
อันนี้นะคะ เค้ก
พี่
present หน่อย
กล้วยหอม
ลอดช่อง
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมากินเค้กกล้วยหอม
ลอดช่อง
ลอดช่องใช่ลอดช่อง
ลอดช่องวัดเจด
นี่คันคัน
ยังไม่ทันได้กินเลยพี่เลย
คันละยังไม่ได้กินแพ้ลอดช่องแล้วเนี่ยดูทรงละ เริ่มคันตัวเริ่มแดงตัวเริ่มแดงนะ
หน้าเริ่มแดงนะหน้าเริ่ม
น่าจะแพ้ เริ่มแดงนี่
พี่โต
แดงอ๋อทาแก้มอันนี้
ไอโต กินลอดช่องก็
พี่มิวนี่นะคะพี่นาซ่ากำลังจะกินแล้ว
หนูกำลังจะแกะนะคะ ว้ายได้
ว้าย ว้าย
น่ากินมากๆเลย จะมาลองชิมก่อนเลยนะคะ คำแรก
รีวิวอาหารรีวิวขนมเบอร์
มันคือลอดช่องแบบ ว้าวดูนี่นะคะ
โอ้ย
แบบน่ากินมาก
ยอด ป้อนพี่นี
ขออนุญาตกินเลยค่ะ ข้างบนมีความเป็นไทยข้างล่างมีความเป็นแบบอเมริกา
ข้างล่างมันเป็นรสมันเป็นอะไร
เป็นชีสเค้กเหรอ
หรือว่ามันเป็นแค่คุกกี้หรือว่าเป็นอะไร
ข้างล่างเป็นคุกกี้แต่ข้างบนมีความเป็นไทยหอมกะทิออก
อืม
อือหือ
มา
อืม
อร่อยจริง อร่อยอ่ะ
โหน้ำกินซ้ำเหรออร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมอร่อยจริง
อืม รีวิวด้วย
เป็น texture ที่แปลกใหม่
นี่ ดูความ
พี่ต้องแบบ
คุกกี้
นี่นาต้า
เนย
ดู
เออมันต้องอย่างนี้
ดู
อืม
จริง
เขียวกำลังดี
หมายถึง
อืม
อาการพี่อ่ะ ดู
เหมือนไหม
อร่อย
อืม
อือหือ
พี่นาซ่าจัดไป
มันคือความแปลกใหม่ ที่ค่อนข้างที่จะลงตัว
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ทุกคน
เหมือนเลย
ถ้าแบบเร็วกว่านี้อีกนิดนึงนะ
คล้ายๆใช่คล้ายๆกัน
พี่ต้นได้อันใหญ่ละ มันน่าเสียดายจริง มันน่าเสียดายชะมัด To you Happy birthday to ต้น วันนี้พี่กลับบ้านไปพี่น่าจะได้อีกอีกก้อนนะเนี่ย
เออจริงอาจจะได้หลายก้อนเลย
เออไม่ไม่เลยเฉยๆทำย้อนหลังให้
โอเค
อ๋อดันเป็นวันที่พี่มากินเหล้าพอดี
ใช่
ยาวเลยนี้
ยาว
โดนเทศดี พี่ต้นมาจุดเทียนด้วยนะคะพี่ เดี๋ยวมันไม่ลงคอนเซ็ปต์
ทำเพลงฉันซื้อเค้กให้ตัวเอง
จะซื้อเค้กให้ตัวเอง
ร้องเองด้วย
จริงเหรอมันไม่เหงาเลยเหรอวะ
หนึ่งสองสาม
ให้คุณต้องถือเอง ว่า
Happy
เรา
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
ซาบซึ้งอ่ะ
Happy birthday to you
birthday to you
ครับ
เอ้พี่แอมอวยพรพี่แอม
พี่อวยพรก่อนเอาจุดใหม่จุด
เอ้าเออว่ะจุดใหม่
พี่แอมอวยพรก่อน
ใหม่
เอ้ยขอพรด้วยพี่
พี่ต้องขอพรด้วย
แล้วใคร
ขอให้วันนี้มีเซอร์ไพรส์
มันมันจะเหมือนท่านี้นะพี่
<laughs>
ใช่ป่ะเออ
เย
ขอบคุณค้รับขอบคุณครับ
ตาพยัก ตลกอ่ะ
โอ้ยติดติดกี่แก้วด้วยเอาเลย รีวิวด่วน นี่แหละนี่แหละไอ้
อร่อยถูกใจ คนไทยใช่เลย
พี่นาซ่าสนใจเป็นพวกอะไรนี้ไหมพรีเซนเตอร์
เธอต้องเป็นแบบอะไรนะพวกนักรีวิวอ่ะ
ใช่
นะครับกับทางผู้บริหารที่มีการดูแลดังนั้นเดี๋ยวเรามาฟังกันว่าผู้บริหาร
อยากได้เสื้อ
อวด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 
การดูแลน้องๆแล้ว
นี
ที่เขามีนะครับวิธี
่
ห้าสี่สามสองครับ three clear
ชัดเจน
C care
ใส่ใจ
S share
ให้เวที
F fun
มีพลัง
C
ไหนไหนรีวิวมะม่วงหน่อยเมื่อกี้ชิมไปแล้ว
มันอร่อยมาก
พี่นัท
คือมะม่วงคือหอมแบบหอม
หวานหอมมาก
สุดๆ
พี่มิวมันอร่อยมากหนูกินแล้ว
ทุกคนจะต้องแบบอลังการนะพี่มิวดู ดูความแบบเนื้อแบบ
ใหญ่เท่าหน้าอะพี่ เออใหญ่เท่าหน้าพี่นาซ่า
คือมันใหญ่มันอร่อยมากคือต้องค่อยๆหั่นเพราะมันใหญ่มากจริงๆทุกคนต้องได้ ถึงความอร่อยนี้
กลัวคุณต่อย
เราก็จะหั่นไปให้ทุกคนกินนะคะ อันนี้อันนี้อันนี้มัน
เนี่ย อยากรู้มันแค่ราคาวิทยา
อืม
ไม่รู้เลยว่า
พี่ต้องกินอันนี้ อันข้างล่างอ่ะ
สุกไหมสรุป
สุกกลาง
ไม่อันเนี้ยมึงอันนี้อันนี้
อืมไม่เอา thank you อืม
เปรี้ยวอ่ะ
ๆพี่เนยลองชิม
มึงมึงเร็วเร็วมึงลองกิน
มันอร่อยเนี่ย
thank you ขอบคุณมากถือว่ารับรับละอืม
มึง มึงไม่มึงลองกิน มึงลองกิน
มันอร่อย
อร่อย
ไอ้นี่เร็วลองกินเร็ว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 
เอา ขอบคุณมาก
เร็วเร็ว เร็ว เร็วมึงเร็วเร็วหยิบเร็ว
พี่เนี่ย พี่มิวเสียใจนะพี่เนยไม่กินอ่ะ
หยิบเร็ว
ใช่พี่มิวต้องเสียใจนะพี่กินไม่เป็น
เร็วอ้าปากอ้าปากแล้วเคี้ยวเร็วเร็วเร็วมึงมึงหยิบไปเร็วอ่ะ
ไม่เป็น ไม่เอา
พี่เนยกิน
ไอ้นี่เร็ว ไอ้นี่เร็ว
น่า น่ากลัว
พี่ลองเปิดใจดิ
น่ากลัว
พี่เปิดใจหน่อยดิ
ไม่เอา
เร็ว เร็วไอ้นี่เร็ว
เปิดใจให้คนที่ไม่รักเราง่ายกว่ากินผลไม้อีก
เร็วมึงเอาไว้ที่มือเร็วเอาไว้ที่มือเร็วเร็วเร็วกินเร็ว
เนี่ยอัน เนี่ยข้างหลังพี่ จะทำอะไร
วันนี้แม่งไม่ใช่มันโชคดีจริงๆ
เสื้อนี้มันไม่มงคลหรือเปล่าพี่ อันนี้สีน้ำเงินมงคลนะ
สีดำต้องมงคลเหรอ
คนนะอืม
นะพี่ฟิล์ม
ทำไมพี่แอมไม่จับได้หนูอ่ะ
จะไปรู้เหรอ
ดีใจด้วยฮันนี่แต่หน้าที่เศร้าว่าพวกพี่ก็อยากได้
ถูกแล้วต้องให้ฮันนี่ถูกแล้ว
โอเคพี่ถ้าเกิดพี่ได้
พี่ก็ไม่ต้องมาหัวเราะเลย
ที่ได้ตัว แอล แอนด์แอล
ตัวนี้ ตัวนี้ เอ็มเอ็ม
ดูไปดูมามันก็น่ารักนะ
ไอ้ก็คุณภาพดี
พี่ไหนโชว์กล้องหน่อย
คุณภาพดี
น่ารักนะพี่
แขกพี่พูดแบบนั้นแหละ
จะพีคมากถ้าเป็นซีเกตจะพีคมาก
โชคดีมากเลยนะ ไปค่ะ
อยากได้ตัวนี้ค่ะทุกคน
เฮ้ยพี่มีตัวนั้น
อื
ถ้าได้ secret แล้วกันปะ
ม อะไรอะพี่
แต่มันก็ทำมันน่ารักมันไม่ได้กอแกะ
เฮ้ยทำดีทำดี
อืมดูดีดูดี
คุณภาพ
เฮ้ยอย่าเพิ่งดูการ์ด
โอเค
เฮ้ยดูการ์ด
อย่าอย่าเพิ่งดู เดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้น
เอ เอส เอ็ม อาร์ ค่ะ
ไอ้มันต้องทำอะไรอีกที
ลุ้นนะพี่
ค่อยๆค่อยๆออกมา
ทำไมต้องกั้นหายใจ
โอ้โห น่ารักว่ะเฮ้ย
น่ารักดีค่ะ
อ่า
มี accessory ไหมอันนี้
มีค่ะ
ตัวสอง
มันมีแท่ง
อ๋อมีแท่งตั้งลิ้นยาก ตัวซ้ายบน
อุ้ยพี่แอมหนูว่าวันนี้หนูแวะเซนลาดแน่เลย
โดนตกไปแล้ว
โดนแล้วโดนโดนแล้วโดนแล้ว
คนไทยยังไม่แบบเออมันน่า
สมนาคุณจากพี่แอม
เดี๋ยววันนี้เจอกันเซนลาดไปต่อคิวกองบัตร
แล้วสองคนนี้ไม่ชอบเข้าด้วยนะ พี่ฟิล์ม
ไม่ได้เข้าวันเดียวเองพี่นาซ่า
พี่ฟิล์ม
พี่ฟิล์ม
ตัวนี้พี่
พี่ฟิล์มต้องติดอันนี้ด้วย
จริงๆ หนูอยากได้ปากกานะ เพราะว่าหนูไม่มีปากกาใช้
นี่ขาผมครับ คือผมอะกินผลไม้ไม่ได้
อ่ะ
ก็เลย เลขาก็เลยเสนอ solution ว่าให้ปั่นกับเนื้อเลยก็เดินไปบอกเขา ตอนนี้ไปเอาไปเอาน้ำปั่น
เอาน้ำ
เช็คกับทางพนักงานอยู่ครับว่า มีหนึ่งแก้วไม่มีเนื้อใช่ไหม แล้วเลขาผมก็เลยหันไปบอกว่าถูกต้อง solution นี้ทำได้จริง แต่ต้องลองเป็นเอ่อ proof กันดูนะครับ แล้วก็ verify ว่ารสชาติมันแบบว่า taste มันแบบ good หรือเปล่านะครับ
หนูกินไม่ได้หนูกลัวพี่กินไม่ได้
พี่ต้องกินไม่ได้เลขาพี่ตรวจสอบแล้ว ถ้าพี่กินไม่ได้พี่ไล่ออก
อ๋อ
เดี๋ยวมันก็จะเอาเดินเอามาให้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวเลขาจะเอามาให้พี่ถือถุงมาพี่พี่แค่แค่ แค่แบบว่า ชูมือไว้
ชูมือเลยนะยังไงชูมือยังไง
เดี๋ยวพี่
อ๋อ
ทำมืออย่างเงี้ย
เออ
มันจะเอาถุงมาไว้ที่มือพี่เลย
เออ
พี่แทบไม่ต้องขยับ
เออโอเคโอเค
ใจมาก ขอบใจมาก
เอาตรงๆดิ คือมันอะเป็นราคาพี่ไงมันก็เลยโม้แบบนี้แหละเคยเห็นไหมหัวหน้าใจดีอะ
อ๋อหัวหน้าใจดี
อยาก
มีลูกสมุนด้วยอ่ะ
อยากเป็นเลขาบ้างอะถือของให้หน่อย เฮ้ยอยากเป็นเจ้าคนนะอยากเป็นบอสบ้างอะ เดี๋ยวเดี๋ยว เข้าไปถามร้านนี้หน่อยว่าจะเทคโอเวอร์กี่ร้าน
อืม
น่าจะหลายร้านอะ
เดินเข้าไปถามสิเดี๋ยวตอบเอง
น่าจะสามสิบกว่าละ
เนี่ย
ไม่วันเนี้ยเราเคยติดต่อแล้วไงคุณเนจำไม่ได้หรอ
อ๋อ เขาไม่ขายหรอ
เขาไม่ขายให้คุณเขาบอกว่า
ให้เขาสองเท่า
เขาบอกว่าคุณติดแบล็คลิสต์ต่อให้คุณให้สามเท่าเขาก็ไม่ขายให้คุณวันนั้นที่คุณมากับแฟนแล้วแฟนคุณโวยวายจำได้
ไปบริษัทเรามีแผนจะซื้อห้างนี้บ้างไหม
รถมาถึงแล้วอ่ะมันบอกว่าให้เราลงไปในแปดสิบแปดวินาทีอ่ะ
โอ้โหเยอะ
กระโดดลงไปดิพี่ คือ พี่ซ่าเหนื่อยไหมพี่ซ่าวิ่งมาคนเดียวเลย
เหนื่อย
หนูไปเล่าให้เพื่อนฟังว่าเดินแถวนี้มีแต่รถหรูๆ เพื่อนบอกว่าก็กระโดดลงไปให้รถชนเลยได้ผัวเลย
น่าจะไม่ได้หัวได้เจ็บ
หนูก็บอกว่าได้ได้ตายก่อนอะ
ไม่เข้าโรงพยาบาล
ได้เจ็บเขาจะด่าหัวเอา
เออ จะได้ตาย
โรงพยาบาลซ้ายมีแท็กซี่สีชมพูปะยังไม่หันไปดูนะ
จริงๆเขาทำกิจการนะ
มันถ่ายถ่ายค่ะ
พี่ยังไม่หันไปดูนะแท็กซี่สีชมพูไหมถ้าใช่คือลูกน้องที่นัดไว้
เพราะว่ากิจการเนี่ยเราเทคโอเวอร์แท็กซี่ไปแล้ว
แท็กซี่สีชมพูไหมเดา
สีม่วง
เขียว
เขียวอ่ะ
เขียว
เขียวเขียว
งั้นลูกน้องกูหน้าตามยังมาไม่ทัน
เขียวเหลือง
เชียไปเรื่อยเลย
ป้ายทะ
พี่ฟิล์มเหนื่อยอ่ะ
ป้ายทะเบียนมีเลขป้ายทะเบียนมีเลขสองปะ
ไม่มี
งั้นถูกละเพราะว่าป้ายรถป้ายที่พี่นัดมาไม่มีเลขสอง
อันนี้ไม่มีจริง
มีเลขแปด
ไม่มี
มีเลขแปดสำหรับคันอื่น แต่รถพี่อะเลขหก
ไม่มี
มึงเดาอีกมึงเดาอีกมีเลขอะไร
มีเลขสี่
เออ
อ่าแล้วเดาเมื่อกี้
มีเลขมีเลขเจ็ด
ไม่ม
ไม่มี
ี
เลขเก้า
ไม่มี
ไม่มี
เลขหนึ่ง
ไม่ม
ไม่มี
ี
สี่ห้า
พี่อย่าซื้อหวยนะ
เราไม่รู้เลขได้เลขสุดท้าย
สามสี่ห้าสี่ไหมเดา
เนี่ยหรอกมันมีในกล้องเห็นหมด
ชั้นเก้า
โอ้ยดูดูท่าพี่ดูท่าเหรอ พี่คอยหาด้วย คอยหาด้วย
มา
สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับนาซาวันนี้พวกเราจะมา unbox
unbox อะไร
โนชี ข้างในนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะเห็นไหมคะ
ไม่เห็นค่ะ
จะเป็นแบบถุงแบบนี้
พี่มันจะหก
สวัสดีครับวันนี้เราจะมา
นะคะ
unbox ตึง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 
อย่าไปทำเสียงยังไง
ตึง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 
เร็วดี อุ้ยเดี๋ยวแกะหลอดให้นะคะ
ใช่ โย อุ้ย
อะไรอ่ะ ต้องเปิดให้อีกด้วย
มันมันต้องเปิดแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาไว้ตรงนี้นะ
ต้องเปิดให้ด้วย
โอ
คะ
้
แล้วกินละกินยังไงคะ อ๋อโอเค
เอาใหม่เอาใหม่กินยังไงนะ
หายหายไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย สดชื่นว่ะ
ฟินเลยดิ
จริงๆมันควรแกะอันนี้ออกนะเพราะว่าเราจะต้องแบบกินชีสแบบนี้คนละชั้นกัน
อ๋อ
ไม่แต่มันจะหกปะ
พี่จากมากเลย
ไม่หก
พี่เล่นเอาฮาเกินอ่ะเอาดีๆ
ไม่เต็มหรอ
เอาฮาเกินอ่ะ
อืมสดชื่น
เหนื่อยแหละ
อืม
เยี่ยมเลย ได้หลายลังเลย
ได้หลายร่าง
ไหนดูสิ
นี่ไปซื้ออะไรกินดี
โคตรเยอะพี่
ไปซื้ออะไรกินดีฮันนี่
โห อาชีพสามสาม
งั้นพี่เทก่อนได้ไหมเท
เออเออระวังของหาย ไม่หายหรอกนิดหน่อย
กูขายไอโฟนกับ
เก่งกันนะคะ นี่
หน้าอยู่ พี่อีทมาไวๆเลยพี่ มีเป็นสิบลัง
เอาน้ำเลยไหมครับ
เนี่ยพี่
พี่นั่งพี่นั่ง
ทุกคน
พี่
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามพี่ราชาดูคือเด้ ทรงมือนิ่มนี่ดา
เออลงสองกับหกสอง
พี่มีแนะนำอันที่มันหวานๆไหมคะ
เบอร์หนึ่งครับ เบอร์สี่ก็เปรี้ยวหวาน
อันนี้สั่งตรงนี้ได้เลยไหมคะ
สั่งตรงนี้แล้วก็จ่ายตรงนี้เลย
เอาสี่
อร่อยไหม
สามมันขมอ่ะ
ขมอ่ะ งั้นก็เอาสิ
ได้ไหม ได้หรอ อันนี้เนี่ย
ลิ้นจี่ค่ะ
รีวิวหน่อยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ชิดเบีย
โจกินดึกกินกินโจ เอาไม่โยนเหรอ
ที่บรรพบุรุษของ
ไม่ใช่
รวมเลือดเนื้อ
ไม่ใช่ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ประเทศไทย
รวมเลือดเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ประไทยของไทยทุกคน อยู่ดำรงคงไว้ ที่เราถูกไหมว่า รักสมัคคี ไทยนิรันดร์สงบ แต่ถึงลมไม่ขาด
สุดยัง ธง
เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกหยาดเพื่อ
ฮะ
ไทย
ไม่ใช่
ทะเลิงประเทศไทยทุกวี่ใช่โล
อุ้ยพี่เป็นพม่าปะเนี่ยเหรอ
น่ารัก มันจะเป็นแก้วเก็บความร้อนแน่นอน
ความเย็น
ว่า
แต่ของเราก็เก็บนี่ค่ะ
แต่อันนี้มันไม่แบบ เฮ้ยอันนี้
แต่นี่มันแก้วใหญ่กว่าของเรานิดนึง
แก้วใหญ่ ลาลากันที่ห้อยมาให้ด้วย นี่เราก็จะแบบห้อยโย ชี้นิดนึงแบบทำไป อะไรประมาณนี้
ได้เหรอ
เออเออเราไปซื้อน้ำมาอ่ะอะไรประมาณนี้
เออแต่นี้มันเป็นเออแข็งแข็ง
ใช่เป็น
อลูมิเนียม
อะไรนะสเตลล่า
นี่เป็นสแตนเลสนะ
เออ อันนี้มันดูเป็นของใช้จริงได้
เอาไปเลยทั้งนี้เอาไปทั้งสอง
เอาไม่เอา เอาไปทำไมทั้งสองอัน
พูดจบแล้ว
เอาออกมาเลยเอาออกมาเลย
เอาไหน
เอาใหม่
ไม่เริ่มใหม่
ไม่เริ่มใหม่อะ
ค่ะก็จะเป็นพักคุณหนูนะ
ลายอะไรนะ
อะไรนะเป็นลายเซ
เฮ้ยน่ารักอยู่นะ
ใช่แล้ว
ผิดด้าน ผิดด้าน เฮ้ยน่ารักนะ
เซเว่นอีเลฟเว่นมีหัวใจด้วยแบบเป็นแบบ
อะไรนะ
นุ่มมากผ้าผืนนี้เราจะมอบให้กับน้องฮันนี่
ไม่เอา ไม่เอา ให้หนูทำไม